สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคในการเล่นโหมดใหม่ภารกิจต้องรอดให้ผ่านได้แบบ easy เลยนะครับ ต่อให้เพื่อนๆเป็นมือใหม่เล่นเกมไม่เก่งนะครับ หรือใครที่ยังเล่นไม่ผ่านนะ หลังจากดูคลิปนี้จบไปแล้วนะครับ ผมรับประกันเลยว่าเพื่อนๆจะผ่านภายใน 1-2 รอบแน่นอนนะครับผม ซึ่งเทคนิคที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 เทคนิคด้วยกันนะครับผม เทคนิคแรกเราจะเล่นผ่านโดยที่เราไม่ใช้อะไรเลยนะครับ คือเราจะเล่นผ่านได้โดยที่ไม่ต้องใช้อาวุธอะไรทั้งนั้นผ่านแบบตัวเปล่านะครับผม แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างตื่นเต้นหน่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องคอยระวังตัวตลอดเวลานะ ซึ่งมันก็อาจจะกดดันนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากผ่านด้วยวิธีนี้กับอีกเทคนิคนึงนะครับจะเป็นเทคนิคที่ผ่านได้ชิลเลยก็สบายใจที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ธนูเป็นตัวช่วยในการเล่นนะ ซึ่งเราก็ผ่านได้ง่ายไม่ต่างจากเทคนิคแรกเลยนะทุกคน แต่ว่าเทคนิคที่2เนี่ยจะค่อนข้างสบายใจนะ เพราะว่าเรามีอาวุธติดตัวคอยช่วยคอยอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะเล่นได้ง่ายแล้วก็เล่นได้ชิลมากกว่านะครับผม ซึ่งไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้เทคนิคอะไรเนี่ยผมก็รับประกันเลยว่าเพื่อนๆจะผ่านได้แบบง่ายๆแน่นอนนะครับและก็เพื่อนๆยังสามารถเอาไปต่อยอดในโหมดระดับยากได้อีกต่างหากนะครับผม ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม Garena Undawn ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง LINE Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot หรือ Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้ม สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม โอเค ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคในการเล่นนะครับ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโหมดนี้กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องรู้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือโหมดนี้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นระดับง่ายนะครับผม ซึ่งเราจะต้องเอาตัวรอดให้ได้ทั้งหมด 3 วันด้วยกันนะ หลังจากที่เพื่อนๆเล่นผ่านแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ silver มา 2,000 นะครับ เหรียญผู้รอดชีวิตมาอีก 30 เหรียญนะครับผม รวมถึงตัวเคลือบเสริมแกร่งอีก 20 ชิ้นนะครับทุกคน ซึ่งเหรียญผู้รอดชีวิตเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอามาแลกเฟอร์นิเจอร์และก็ชุดแฟชั่นแบบ 30 วันได้ด้วยนะครับผม แล้วนอกจากของรางวัลตรงนี้นะครับ เรายังจะได้ฉายาผู้รอดชีวิตแห่งรุ่งอรุณมาใช้ด้วยนะครับผม ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะ ฉะนั้นกิจกรรมนี้เนี่ยผมเลยอยากเชิญชวนเพื่อนๆมาเล่นกันให้เยอะๆนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องผ่านอันแรกให้มันได้ก่อนนะครับทุกคน เพื่อเอาฉายาไปใช้เท่ๆเลยก็ของรางวัลไปพัฒนาตัวละครของเราเนาะ และพอเราผ่านโหมดแรกมาแล้วนะครับผมก็จะปลดล็อกเขตต้องห้ามมาให้เราเล่นนะครับ ซึ่งรูปแบบการเล่นเนี่ยก็จะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ 2 โหมดนี้ แต่ว่าเขตต้องห้ามเนี่ยจะไม่มีจำกัดจำนวนวันนะครับผม คือเราต้องเล่นยังไงก็ได้ให้มีชีวิตรอดในโหมดนี้เนี่ยให้ได้นานที่สุดนะครับ แล้วพอเราติดอันดับ top 3นะครับเราก็จะได้ของรางวัลเป็นกล่องฟรีด้วยนะ อันดับที่1เนี่ยก็จะได้ฉายานักสำรวจเขตต้องห้ามนะครับ แล้วก็มีพวกแพ็กโลหะสะสม แล้วก็ตัวระบุตำแหน่งแม่นยำอีก 3 ชิ้นนะครับทุกคน ส่วนอันดับที่ 2 กับอันดับที่3เนี่ยของรางวัลก็จะลดหลั่นกันลงมานะครับผม แล้วทีนี้มาดูวิธีการเล่นกันบ้างนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่กล่องหนึ่งนะที่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้เรานะ ก็อย่างเช่นมีดธนูหรือว่าขวานตัดไม้ที่ขุดแร่ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วทีนี้นะครับด้านบนเนี่ยก็จะมีหลอดปนเปื้อนอยู่นะครับผมซึ่งมันจะเป็นการปนเปื้อนรังสีนะค่าปนเปื้อนตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนซึ่งพอเต็ม 100% เนี่ยเลือดของเรามันก็จะลดลงเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งเวลาที่เราอยู่ข้างนอกเนี่ยค่าปนเปื้อนมันจะขึ้นเร็วมากเลยนะวิธีแก้ก็คือเราต้องพยายามอยู่ภายใต้อาคารหรือว่าอยู่ในบ้านนะครับค่าปนเปื้อนตรงนี้มันจะขึ้นช้านะครับผมส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นเวลาในการเอาชีวิตรอดนะครับช่วงกลางวันเนี่ยก็จะมีเวลาให้เราไปฟาร์มของเพื่อมาช่วยในการเอาชีวิตรอดนะครับก็จะมีอยู่4นาทีด้วยกันและหลังจากจบ4นาทีไปแล้วนะครับก็จะเข้าสู่ช่วงกลางคืนอีก3นาทีนะครับผมซึ่งช่วงเช้าเนี่ยซอมบี้จะไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าพอถึงช่วงกลางคืนเนี่ยจะมีซอมบี้ออกมาเยอะมากๆแล้วมันก็จะวิ่งไล่ตามเรานะครับซึ่งวิธีแก้ก็คือเราต้องพยายามหามุมที่หลบซอมบี้ได้นะครับและก็พยายามอยู่ในบ้านที่มีทางเข้าทางออกเนี่ยแค่จุดเดียวนะทุกคนเพราะว่าเวลาที่ซอมบี้มันเข้ามาเนี่ยมันจะได้ไม่เข้าหน้าเข้าหลังนะครับเข้าแค่ทางเดียวแล้วก็มีโอกาสใช้ธนูหรือว่าใช้อาวุธในการกำจัดซอมบี้ได้นะครับแล้วพอถึงวันที่3เนี่ยเราจะต้องวิ่งไปขึ้นเครื่องบินให้ทันเวลานะครับมันจะมีจุดที่เครื่องบินจะมารับเราอยู่นะครับผมเราก็ต้องวิ่งไปหาให้เจอนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูอยู่นะครับและทีนี้ของที่เราจะหาเจอในโหมดนี้นะครับผมหลักๆเลยก็คือลูกธนูนะครับลูกธนูเนี่ยเราก็ต้องใช้ไม้กับหินนะซึ่งเราสามารถฟาร์มได้จากในด่านปกติทั่วไปเลยนะครับใน minimap เนี่ยก็จะมีโชว์บอกอยู่นะว่าจุดไหนเราสามารถขุดหินหรือว่าตัดไม้ได้นะครับช่วงแรกๆเนี่ยเราก็มา craft ลูกธนูเพื่อเอาไปยิงซอมบี้ก่อนนะครับผมส่วนลูกกระสุนเนี่ยมีให้เก็บตามด่านนะครับหรือเราจะ craft เอาก็ได้นะโดยการใช้ลูกกระสุนนะครับผมที่เก็บได้จากในกล่องเหมือนกันแล้วก็พวกไม้แล้วก็หินนะครับและทีนี้ก็คือผ้าพันแผลนะครับผ้าพันแผลเนี่ยจะใช้เศษผ้า2ชิ้นในการ craft เศษผ้าก็จะสุ่ม drop จากศพของซอมบี้นะครับผมอันต่อมาก็คือสารป้องกันการปนเปื้อนนะครับซึ่งหลอดอันนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เพื่อลดค่ารังสีตรงนี้นะครับผม1หลอดเนี่ยสามารถลดได้ 60% นะแล้วเราต้องใช้ของเหลวพิเศษในการ craft นะครับซึ่งจะหาได้จากศพของซอมบี้เหมือนกันนะครับทุกคนในส่วนของขวานและก็ pickaxe เนี่ยเราก็ใช้ไม้กับหินในการ craft ได้เลยนะทุกคนอันนี้ไม่ยากนะและก็ปืนทั้ง2กระบอกนะครับผมเราสามารถเก็บได้ตามกล่องนะครับแต่ว่าเราจะยังใช้ไม่ได้นะมันจะเป็นปืนที่พังอยู่นะครับถ้าเราอยากใช้ปืนได้เราจะต้องไปหาชุดอะไหล่อาวุธปืนมาด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยจะ drop จากบอสซอมบี้ระดับ elite นะครับผมที่จะเกิดในช่วงกลางคืนนะหลอดเลือดจะเป็นสีม่วงๆนะครับถ้าเกิดว่าเราฆ่าได้มันก็จะ drop อันนี้มาให้แล้วเราก็จะสามารถ craft ปืนได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าฆ่าไม่ง่ายเลยนะทุกคนเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเรามีแค่ธนูเท่านั้นนะซึ่งเราเอาธนูไปยิงบอสกว่าจะตายคือแบบนานมากๆเลยนะต้องมี step ในการเล่นหรือว่ามีมุมในการเล่นนิดนึงด้วยนะครับผมแล้วทีนี้ในแผนที่นี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกันเลยนะทั้งโหมดยากและก็โหมดง่ายนะครับไม่เปลี่ยนแปลงเลยรวมถึงจุดในการฟาร์มของต่างๆก็จะอยู่จุดเดิมทั้งหมดนะครับเราเคยเก็บยาได้จากตรงไหนเราเล่นกี่รอบมันก็จะยังอยู่ตรงนั้นนะครับตำแหน่งของปืนอยู่ตรงไหนมันก็จะอยู่ที่เดิมตลอดเวลานะครับผมทำให้ในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเราจำจุดต่างๆได้คือมันจะเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับซึ่งเมืองนี้มันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับจุดหลักๆที่เราจะไปกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นกระท่อมนะครับทุกคนจากนั้นก็จะเป็น เมืองหลวงนะครับตรงนี้จะเป็นเมืองหลวงนะจะมีพวกตึกและก็ของอยู่ตรงนี้เยอะมากๆส่วนทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็จุดที่เราต้องวิ่งไปขึ้นเครื่องบินเนี่ยก็คือบริเวณนี้นะครับผมหลักๆเราก็จะเล่นกันแค่อยู่4จุดตรงนี้นะครับผมส่วนบริเวณด้านนอกเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากเอาตัวรอดให้ได้นานๆในโหมดระดับยากนะเพื่อนๆก็อาจจะจำเป็นต้องไปสำรวจของพวกนี้นะครับผมเพื่อหาทรัพยากรมาใช้ในการเอาชีวิตรอดนั่นเองนะหลักๆที่เราต้องรู้ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับเดี๋ยวทีนี้เราไปดูเทคนิคในการเล่นกันดีกว่านะครับสำหรับเทคนิคแรกนะครับก็คือเราจะเอาชีวิตรอดด้วยตัวเปล่านะคือเราจะไม่ใช้อาวุธอะไรทั้งนั้นนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเริ่มเกมมาเนี่ยก็มาเก็บของตรงนี้เผื่อไว้ด้วยนะครับผมแต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้นะจากนั้นเนี่ยให้เราวิ่งไปโรงนานะครับทุกคนเนี่ยตรงนี้นะครับผมจะมีโรงนาอยู่นะเราก็ติ๊กแล้วก็วิ่งไปได้เลยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเก็บอะไรนะครับไม่ต้องเก็บอะไรไม่ต้องฟาร์มไม้หรือว่าฟาร์มหินทั้งนั้นนะครับผมแค่วิ่งไปอย่างเดียวก็พอนะ ในระหว่างนี้นะครับก็อย่าลืมเปลี่ยนช่องใช้งานไอเทมเนี่ยให้มันเป็นช่องเติมยาแล้วก็อีกช่องนึงเนี่ยให้เป็นช่องแอนติบอดีด้วยนะเวลาใช้เนี่ยมันจะได้ง่ายๆนะครับผมพอเรามาถึงโรงนาแล้วนะครับมันจะมียาอยู่ด้านล่างเนี่ย3อันนะครับกล่องแรกจะเป็นกล่องแอนติบอดีนะเราก็เก็บมานะครับจากนั้นหันขวานิดนึงนะครับผมด้านนี้จะมีช่องที่เก็บกล่องแอนติบอดีไว้อีกกล่องนึงนะครับเราก็วิ่งเข้ามาเก็บได้เลยระหว่างนี้เราก็จุกซอมบี้เอานะเพราะว่าซอมบี้มันตบเราไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากนะครับแล้วก็วิ่งมาเก็บกล่องยาอีกกล่องนึงนะครับผมพอเก็บครบ3กล่องแล้วก็วิ่งขึ้นมาชั้น2นะครับก็จะมีกล่องยาอีกกล่องนึงนะครับแล้วก็จะมีกล่องแอนติบอดีอีกกล่องนึงนะครับคือชั้นล่างเนี่ยจะมี3กล่องชั้นบนจะมีอีก2กล่องนะครับจากนั้นให้เราวิ่งขึ้นมาตรงกล่องตรงนี้นะครับผมแล้วก็กระโดดข้ามมาฝั่งนี้นะครับเอ้ยอันนี้ไม่ติด <laughs> อันนี้โดดไม่ติดครับผมถ้าเพื่อนๆตกนะแล้วมีซอมบี้อยู่ก็วิ่งจุกเอานะครับจุกซอมบี้มาก่อนนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนคือแบบเราค่อยๆเล่นนะครับผมพอจุกเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็กลับขึ้นมาตรงกล่องตรงนี้เหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วก็กระโดดข้ามมาฝั่งนี้นะครับเนี่ยเราจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งพอเราอยู่ตรงนี้เนี่ยซอมบี้มันจะตีเราไม่โดนเลยนะครับและเราก็จะอยู่ตรงนี้ไปจนกว่ามันจะข้ามไปอีก1วันนะครับทุกคนตอนนี้เหลืออีกตั้ง2นาทีนะครับกว่าจะมืดแต่ว่าเราจะไม่ไปฟาร์มไปไหนต่อนะเราจะอยู่แค่ตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับผมจากนั้นพอเข้าสู่ช่วงกลางคืนอีก3นาทีเนี่ยเราก็จะนั่งอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าซอมบี้เนี่ยมันจะเกิดอยู่ด้านนอกนะซึ่งมันจะไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยนะครับฉะนั้นวันแรกเนี่ยก็ทำแค่นี้แหละนะครับทุกคนแค่นี้ก็จะผ่านวันแรกไปได้ด้วยดีแล้วนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะครับทุกคนแล้วซอมบี้ก็จะเกิดขึ้นมานะครับผมแต่ว่ามันจะเกิดอยู่ด้านนอกนะแล้วมันก็จะเดินมาอยู่ตรงริมหน้าต่างนี่แหละนะครับแล้วก็ขยับออกมาอีกนิดนึงก็ได้นะครับจริงๆเข้าไปอยู่ใกล้มันก็ไม่ตบเราหรอกเนาะเราก็แค่นั่งจ้องหน้าซอมบี้ไปแบบนี้จนกว่าจะเช้าได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ก่อนที่จะเช้านะครับเราก็มาวางแผนกันต่อดีกว่านะว่าเราจะไปจุดไหนเป็นจุดต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่โรงนาบริเวณนี้นะครับจุดต่อไปที่ผมจะพาเพื่อนๆไปเนี่ยก็คือโบสถ์บริเวณนี้นะครับผมแล้วก็จะเข้าสู่เมืองใหญ่นะในวันที่2จุดที่เราจะวิ่งไปนะครับก็คือเราจะวิ่งไปตามถนนตรงนี้นะครับทุกคนซึ่งทางวิ่งเนี่ยผมก็จะพาวิ่งในช่วงเช้านะครับผมเพื่อนๆจะได้จำทางกันได้ง่ายๆนะโอเคครับผมตอนนี้อีก9วิก็จะเช้าแล้วนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยผมก็จะกระโดดลงไปด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะนี่นะครับแล้วก็หันหลังกลับมานะครับมันจะมีทางออกอยู่ตรงนี้นะให้เราเลี้ยวซ้ายออกมานะครับทุกคนพอเลี้ยวซ้ายออกมาเนี่ยเราจะเจอกับถนนสีดำตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งไปตามถนนได้เลยนะครับวิ่งไปตามถนนเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะได้ขึ้นไปบนถนนใหญ่นั่นเองนะ ในระหว่างนี้ถ้ารังสีเรามันถึง 60% นะครับผมก็กินแอนติบอดีไปได้เลยนะไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่พอนะครับทุกคนเดี๋ยวมันมีให้เราเก็บอีกเยอะมากๆเลยนะครับเราก็ใช้ไปได้เลยเราห่วงสุขภาพของเราดีกว่านะครับไม่ต้องห่วงของนะแล้วพอเราวิ่งมาถึงบ้านหลังนี้นะครับผมก็คือจุดที่ผม mark ตรงนี้นะก็ให้เรามาเข้าประตูทางด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะมีกล่องยาให้เราเก็บอยู่อันนึงนะครับเราก็เก็บมาได้เลยนะจากนั้นก็ให้หันมาด้านหลังนะครับมันก็จะมีอีกห้องนึงนะก็จะมีอีกกล่องนึงนะครับทุกคนบ้านหลังนี้จะมีแค่2กล่องเท่านั้นนะเราเก็บแค่นี้ก็พอนะครับจากนั้นให้เราวิ่งออกมาทางประตูนะครับและเราจะกระโดดลงไปโบสถ์ด้านล่างนะครับมันจะมีหินให้เราอยู่เนาะไม่ต้องกลัวว่าจะตกจากที่สูงนะครับทุกคนพอเราวิ่งเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีอีกกล่องหนึ่งนะที่เป็นยามีซอมบี้ด้วยตรงนี้เราต้องจุกเอาเองนะครับผมแล้วก็มีลูกกระสุนมีอะไรให้เก็บด้วยแล้วก็มีปืนด้วยนะครับเนี่ยใครที่อยากเล่นปืนนะตรงนี้จะมี AK ให้เราเก็บนะครับแต่ว่ามันจะยังใช้ไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่าเราจะต้องฆ่าบอสก่อนถึงจะสามารถซ่อมปืนได้นะจากนั้นก็ให้เราวิ่งออกมาทางประตูทางเดิมเนาะแล้วก็วิ่งมาทางซ้ายตรงนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเข้าสู่เมืองใหญ่แล้วนะครับให้เราสังเกตนะครับตรงไฟแดงตรงนี้นะครับแล้วก็มีรถตรงนี้ให้เรามาเข้าบ้านทางขวามือนะครับเพื่อมาเก็บยาก่อนนะครับผมโอเคเก็บไปอันนึงแล้วก็ตรงประตูตรงนี้นะครับก็จะมีแอนติบอดีอีกหลอดหนึ่งนะพอเราเก็บแล้วก็วิ่งออกมาทางประตูตรงนี้ได้เลยแล้วก็อ้อมกลับมาทางนี้นะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เราสังเกตนะครับเราจะโฟกัสรถไฟตรงนี้เป็นหลักนะจะได้ไม่หลงทางนะครับเพื่อนๆที่มาครั้งแรกเนี่ยจะได้ไม่หลงนะมันจะมีรถไฟอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนให้เราขึ้นมานะครับก็จะมีแอนติบอดีอีกกล่องนึงพอเก็บแอนติบอดีแล้วนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีลูกซองนะครับทุกคนเนี่ยเป็นกล่องลูกซองนะครับเก็บมาได้เลยแค่นี้เราก็จะมีปืนทั้ง AK แล้วก็ลูกซองแล้วนะครับเหลือแค่ไปฆ่าบอสเพื่อเอาของมาซ่อมแค่นั้นเองนะครับแล้วทีนี้ให้เพื่อนๆจำจุดนี้ไว้นะครับก็คือตึกสีเขียว3ชั้นตรงนี้นะครับทุกคนจะเป็นจุดสำคัญมากๆที่เราจะใช้วิ่งไปขึ้นเครื่องบินนั่นเองนะครับผมเราจะยังไม่เข้าไปนะครับข้างในนี้เนี่ยจะมีของให้เราเก็บเยอะมากๆนะเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเก็บด้วยข้างถังขยะตรงนี้ก็จะมีแอนติบอดีอีกหลอดนึงนะครับก็เก็บมาไว้ด้วยนะในระหว่างนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะไปฟาร์มจุดอื่นเนี่ยก็ไปฟาร์มได้อยากไปฟาร์มของเก็บไว้ก็ฟาร์มได้นะครับซึ่งเพื่อนๆควรจะเก็บแอนติบอดีเนี่ยไว้สัก 8-9 หลอดนะครับผมจะได้ปลอดภัยนะแต่ว่าของผมเนี่ยวันที่2เอาแค่5หลอดก็พอแล้วนะครับทุกคนพอเราเตรียมพร้อมอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับมันจะมีรถไฟตรงนี้ใช่ไหมมีตึกเขียวทางซ้ายมือนะครับให้เพื่อนๆวิ่งเลยตึกเขียวขึ้นมานะครับนี่นะครับมันจะมีป้าย hotel ตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็มีธงชาติแล้วก็วิ่งมานะครับผมแล้วก็อ้อมมาทางนี้แล้วก็จะเข้ามาในบ้านหลังนี้ได้นะครับผมจากนั้นเราก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้นะครับทุกคนเราจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนไปจนกว่าจะผ่านวันที่2ไปนั่นเองนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยซอมบี้มันจะตีเราไม่ได้เลยนะครับเวลาที่มันจะมาตีเราเนี่ยมันจะวิ่งออกไปข้างนอกแล้วก็มาตีเราจากบริเวณด้านหลังตรงนี้นะซึ่งเราก็จะไม่โดน damage นั่นเองนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เหลืออีก30วินะก่อนจะเช้าซึ่งพอมันใกล้จะเช้าเนี่ยผมก็จะมาเก็บแอนติบอดีกล่องนี้นะครับผมจากนั้นเราก็จะวิ่งกลับมาตึกเขียวตรงนี้นะครับเนี่ยไอ้ตึกเขียวๆ3ชั้นที่ผมให้ทุกคนจำไว้อะนะครับเราจะขึ้นไปฟาร์มแอนติบอดีตรงนี้ให้มันครบ8หลอดนะครับผมโอเคครับพอขึ้นเช้าแล้วแบบนี้นะครับเราก็วิ่งลงมาเก็บแอนติบอดีได้เลยนะครับแล้วเราก็สับตีนแตกได้เลยนะครับทุกคนเราจะวิ่งกลับไป เข้าตึกเขียวอันนี้นะครับทุกคนเพื่อมาเก็บของเก็บแอนติบอดีนะ นี่นะครับอันนี้จะมีอยู่อันนึงนะครับผมเก็บไปเลยแล้วก็ขึ้นไปชั้นบนนะครับซอมบี้ตอนนี้คือแบบเยอะมากนะครับมีที่ให้เก็บอยู่หลายจุดนะครับผมเรารีบเก็บแล้วก็รีบไปได้เลยนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องตื่นเต้นนะทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นเราจะมีชีวิตรอดได้นะครับอันนี้ผมพอแล้วผมโดดลงมาเลยแล้วกันนะครับแล้วทีนี้ช่องตรงนี้เนี่ยมันจะมีบันไดที่ทำให้เราลงไปชั้นใต้ดินได้อยู่นะครับเราก็ลงมาได้เลยนะแล้วเราก็วิ่งยาวๆเลยครับทุกคนทีนี้ในระหว่างนี้ก็เติมยาเติมอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวตายนะเราก็วิ่งมาตามท่อระบายน้ำตรงนี้ได้เลยนะทุกคนวิ่งให้มันยาวๆเลยนะไม่ต้องหยุดนะครับวิ่งอย่างเดียวเลยนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะไปขึ้นเครื่องบินนั่นเองนะครับ แล้วเราจะเจอท่ออันนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆกระโดดขึ้นท่อตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆซึ่งจุดที่เราจะมาเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นจุดที่เราต้องไปขึ้นเครื่องบินนะแล้วก็วิ่งตรงไปได้เลยนะครับจะวิ่งไปทางไหนก็ได้แค่ให้มันตรงไปถึงจุดนั้นก็พอนะครับผม โอเคเราก็จะมาเจอกับสะพานตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะครับวิ่งตามสะพานไปเรื่อยๆเลยแต่ว่าผมจะวิ่งมาทางซ้ายนิดนึงนะมาหาของก่อนนะครับเพราะว่าเหลืออีกตั้ง3นาทีนะครับก่อนที่ฟ้าจะมืดนะนี่นะครับเห็นไหมแค่นี้ก็เจอแอนติบอดีอีกหลอดนึงแล้วตอนนี้ผมก็มี7หลอดแล้วนะครับทุกคนไปแล้วก็ยังวิ่งหาอีกไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องซีเรียสยังมีเวลาเหลือเฟือนะครับมีกระสุนมีอะไรให้เก็บด้วยแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะมีอีกกล่องนึงนะครับ โอเคพอได้8หลอดแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ของผมมัน 60% ก็กินไปอีกหลอดนึงนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับผมเพราะว่ามันยังมีหลอดเลือดและก็แอนติบอดีให้เราเก็บอีกอยู่ดีนะครับทุกคนแล้วก็มาเก็บได้เลยนะซอมบี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับอย่าไปกลัวนะครับทุกคนให้มันตบนิดตบหน่อยไม่เป็นไรนะครับไม่ตายหรอกนะครับทุกคนโอเคหลบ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 แล้วก็กินยานะครับผมกินยาแล้วก็วิ่งเข้ามาด้านในนะครับเนี่ยตรงนี้มันจะมีด้านในอยู่นะครับแล้วก็มีเป็นวงกลมตรงนี้นะซึ่งในคืนวันที่3เนี่ยเราจะมาวิ่งวนตรงนี้นะครับผมเราจะไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วนะหลังจากนี้เราจะต้องสับตีนแตกอย่างเดียวจนกว่ามันจะเช้านะครับซึ่งเราจะวิ่งวนจากตรงนี้เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันจะเช้าซึ่งพอเราวิ่งวนตรงนี้เนี่ยซอมบี้มันจะตามเราไม่ทันนะมันจะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับทุกคนแต่เราก็ต้องวิ่งตลอดเวลานะในระยะเวลาที่เหลืออยู่นี้ก็ตีไปสักประมาณ6นาทีนะครับทุกคนเห็นไหมพอผมวิ่งเนี่ยซอมบี้มันก็จะวิ่งตามหลังผมเรื่อยๆนะครับซึ่งมันก็จะวิ่งไม่ทันเรานะเวลาที่เราจะกินยากินอะไรอย่างเงี้ยก็ยังสามารถกินได้สบายมากนะครับผมแต่ว่าเวลาที่วิ่งก็พยายามดูพลังกายของเราด้วยนะอย่าให้มันเป็นสีแดงนะครับทุกคนวิธีการหลบ skill ของตัวอ้วนๆหรือว่าตัวบอสตัวนี้นะครับผมก็รอให้มันปล่อยระเบิดก่อนนะแล้วเราค่อยเติมยาเติมรังสีอะไรก็ว่าไปนะครับถ้าเกิดว่าเรายืนเติมอยู่เนี่ยแล้วมันโยนระเบิดพิษมาคือบางทีเราหลบไม่ได้นะเราก็อาจจะเจ็บหนักได้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้อยากมาวิ่งอะไรแบบนี้นะครับในวันที่3เนี่ยเพื่อนๆก็ไปอยู่จุดเดิมของวันที่2ก็ได้นะที่ผมพาเพื่อนๆขึ้นไปอยู่นะครับเพื่อนๆไปยืนอยู่จุดนั้นเนี่ยจนกว่ามันจะเช้าในวันที่3นะครับผมแล้วทีนี้เพื่อนๆก็ค่อยไปเตรียมยาเตรียมอะไรให้พร้อมแล้วค่อยวิ่งมาจุดนี้ทีเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าในระหว่างที่เพื่อนๆวิ่งมาเนี่ยรังสีของวันที่3มันจะแรงมากๆเลยนะทำให้ถ้ายาของเพื่อนๆมันไม่พอนะครับแอนติบอดีไม่พอเนี่ยเพื่อนๆอาจจะตายในระหว่างทางที่วิ่งมาได้นะครับผมอันนี้เนี่ยผมก็เลยไม่ได้พาทุกคนไปทำทางนั้นนะครับมาทางนี้เนี่ยเรา ขยันวิ่งตรงนี้หลบนิดหน่อยนะครับคือมันไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากอะเราแค่วิ่งวนไปเรื่อยๆนะครับซึ่งผมมองว่าวิธีนี้เนี่ยมันค่อนข้างง่ายกว่าและก็สะดวกกว่าด้วยนะครับแล้วก็พอเครื่องบินมาถึงเนี่ยมันก็อยู่ใกล้จุดที่เราต้องไปขึ้นด้วยนะครับผมก็คือข้างนอกนี้นะเครื่องบินมันจะอยู่ตรงนั้นนะครับโอเคครับหลังจากที่เราวิ่งจนเสร็จแล้วจนจะเช้าแล้วนะครับผมมันก็จะมีเครื่องบินบินมาหาเนาะเราก็วิ่งออกมาด้านนอกเพื่อขึ้นเครื่องบินได้เลยนะครับทุกคนแค่นี้เพื่อนๆก็จะสามารถผ่านได้แบบชิวๆแล้วนะครับผมทีนี้มาดูเทคนิคที่2กันบ้างนะครับซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยเราจะใช้ธนูในการเอาชีวิตรอดนะครับพอเราเข้าเกมมาแล้วนะครับผมก็มาเก็บกล่องตรงนี้ได้เลยนะเราก็จะได้ลูกธนูอะไรมาแบบนี้นะครับจากนั้นให้เพื่อนๆวิ่งมาเก็บแผ่นไม้ตรงนี้นะครับผมเราก็จะได้ไม้มาฟรีนะครับ ซึ่งในช่วงเช้าของวันแรกเนี่ยเราจะต้องคราฟลูกธนูให้ได้200นะครับทุกคนเนี่ย200นะครับซึ่งเราต้องใช้ไม้ทั้งหมด300แล้วก็หินอีก150นะครับผมเราก็วิ่งออกมาขุดหินเลยก็ไปตัดไม้นะครับให้มันครบ300กับ150นะก่อนที่มันจะมืดนะครับทุกคนแต่ว่าก็ใช้เวลาขุดไม่นานหรอกทุกคนหินก็ประมาณ 6-7 ก้อนนะครับไม้ก็ประมาณ 2-3 ต้นแค่นั้นเองนะครับผมซึ่งในคืนแรกเนี่ยเราก็จะต้องมาอยู่ในโรงนาเหมือนเดิมกับเทคนิคที่แล้วเลยนะครับเพียงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะมีธนูในการป้องกันตัวแค่นั้นเองนะครับผมตอนนี้ผมก็มีหินเกิน150แล้วนะครับซึ่งบริเวณที่ตัดไม้นะครับผมก็จะมีทางนี้นะครับก็พยายามอย่าไปใกล้ซอมบี้นะแล้วก็มีหมีด้วยนะครับอย่าไปเจอหมีเด็ดขาดนะไม่งั้นจะเล่นลำบากนะครับ โอเคครับผมพอตัดต้นไม้ได้สัก3ต้นเนี่ยเราก็จะได้ไม้มาประมาณ300แล้วนะครับจากนั้นเราก็วิ่งมาเข้าโรงนาเหมือนเดิมเลยนะเหมือนเทคนิคที่แล้วนะครับผมที่มีกล่องด้านล่างให้เก็บ3กล่องเนาะแล้วก็รีบเก็บเลยก็เดี๋ยวรีบขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ พอเก็บเสร็จแล้วเราก็วิ่งขึ้นมาด้านบนนะครับผมมาเก็บอีกกล่องหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเก็บแอนติบอดีนะครับทุกคน พอเก็บเสร็จแล้วให้วิ่งขึ้นมากล่องตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็กระโดดข้ามมาฝั่งนี้เหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยแค่นี้เราก็จะสามารถอยู่รอดได้แล้วในคืนแรกนะในระหว่างนี้ก็เติมยาเติมอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกินแอนติบอดีด้วยนะเพราะว่าค่าปนเปื้อนของผมตอนนี้ก็ 60% แล้วนะครับผมแล้วทีนี้เราก็จะมา craft ลูกธนูกันนะครับผมก็ craft มาเลยนะ200ลูกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ใช้กันยาวๆเลยนะครับพอ craft มาเสร็จแล้วนะครับผมก็จัดได้เลยนะทุกคนถ้าเราหมั่นไส้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะฟาร์มเอาเศษผ้าหรือว่าเอาพวกวัตถุดิบต่างๆที่จะใช้ในการ craft แอนติบอดีนะเราก็จะได้จากซอมบี้นะครับทีนี้ก็ถอยออกมาสักนิดนึงนะครับทุกคนแล้วก็เล็งที่รูนี้ดีๆนะครับพอซอมบี้มันมาอยู่เนี่ยเราก็จิ้มมันไปเลยครับทุกคน ตรงนี้นะครับผมเราก็จะฟาร์มซอมบี้ไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับในคืนแรกเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีบอส elite มาด้วยเนี่ยจะถือว่าดีมากๆเลยนะเพราะว่าเราจะสามารถฆ่าบอส elite ได้ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับทำให้เราจะได้วัสดุสำหรับเอาไป craft ปืนในวันที่2ที่3นั่นเองนะครับผม หลังจากนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะนอกจากยิงซอมบี้ไปแบบนี้แหละนะครับจนกว่ามันจะเช้าอ่ะทุกคนฆ่ามันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็ drop ของให้เองนะนี่นะครับ drop มาอีกแล้วนะ2ชิ้นทั้งเศษผ้าทั้งของเหลวเลยนะครับโอเคครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นอันเสร็จนะสำหรับวันแรกแล้วหลังจากนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ทำตามเทคนิคเหมือนเดิมเลยนะครับกับเทคนิครอบที่แล้วนะครับทุกคนเพื่อนๆก็ออกซ้ายมาตามถนนตรงนี้นะครับผมจากนั้นก็วิ่งขึ้นมาบนถนนใหญ่นะเพื่อมาโบสถ์ตรงนี้อย่างที่ผมได้พาทุกคนวิ่งไปในเทคนิคที่แล้วนะครับจากนั้นก็มาหลบอยู่ในเมืองใหญ่ของวันที่2นะครับทุกคนซึ่งมันจะค่อนข้างปลอดภัยกว่าเพราะว่าเรามีธนูใช่ไหมและทีนี้พอจบวันที่2นะครับวันที่3เราก็วิ่งตามเดิมไปเลยนะทุกคนแล้วก็วิ่งวนบริเวณนี้เนาะแล้วก็รอขึ้นเครื่องบินแค่นั้นเองนะครับผมคือหลักๆแล้วเนี่ยผมก็จะเล่นอยู่ประมาณนี้นะครับแตกต่างกันแค่มีอาวุธกับไม่มีแค่นั้นเองนะครับโอเคครับเนื้อหาทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าทั้ง2เทคนิคนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ